ตอนนี้นะครับเราจะ มาทำการล่องแพนะครับ ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันนะครับ
ตัวอะไรวะกูยืนเฉย
อ่ะ
มีคนยืน
สู้ไม่สู้
บูหน้าไม่แดงอะนะหน้าเป็นสีชมพูตามเสื้อเลยอะ
พี่คิดว่า จะตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทำประกันชีวิตหรือยังครับ
ถ่ายคนเนื้อนะถ่ายคนเหนือ
คนเหนือคนเหนือ
ความเป็นเพื่อน
ทุกคนครับ
ตอนนี้ครับ ถึงแม่น้ำที่เราจะล่องเรือลงไปที่แม่น้ำทีลอซูแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ
เราจะเป็นเรือยางอย่างนี้นะครับ เป็นเรือยางอย่างนี้นะครับสีน้ำเงิน
ก็ต้องใส่เหมือนกัน
ใส่หมดแหละ
นี่ไง
ไม่ทราบว่าทำประกันชีวิตกันหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
มี อะไรจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เสื้อชูชีพขนาดนั้นเลย
มีไหมครับ
สวยมากเลย ชอบชอบ
สู้ไม่สู้
สู้
เป็นไหมครับนั่งรถมา เก่งไหมครับ
สบาย ชิว
ปวดตูดมากเลย
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวนะครับ ใส่เสื้อชูชีพกันแล้วนะครับ
พี่ได้เลยครับ
ผมยังครับ